เคยเป็นไหมครับก๊อกน้ำในห้องน้ำหอนแบบนี้นะครับ เสียงดังอืดอืดอืดแบบนี้ดูกันนะ ผมจะหมุนไปที่ปิดนะครับ พอเปิดให้น้ำไหลมันก็หายนะครับ พอปิดก็เป็นอีกทีหนึ่ง ตอนปิดลองเอานิ้วโป้งกดไว้นะครับ ตรงวาล์วก็ไม่ได้อีกนะครับ มันน่าจะเสื่อมแล้วพวกซีลต่างๆนะครับ สุดท้ายก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์มาใหม่นะครับ ก็คือวาล์วเปิดปิดของฝักบัวนะครับ คีมล็อกนี่ก็ซื้อมาใหม่เลยนะครับคีมล็อก แล้วก็เทปพันเกลียว เริ่มแรกปรับคีมล็อกนะครับให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะ จากนั้นก็หมุนคลายออกนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาเพราะเป็นเกลียวขวานะครับ หมุนไปเรื่อยๆเอาออกนะครับ โอ้โหรูเนี่ยยังเละนะครับสกปรกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดอีกทีนะ มันไม่ได้ทำความสะอาดนานนะครับ ตัวนี้ก็เก่ามากแล้วนะ ทีนี้ก็ลองเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำเปิดวาล์วน้ำนะ ให้น้ำมันไหลออกเผื่อมีอะไรอุดตันเราจะได้เห็นนะครับ ทีนี้แกะอุปกรณ์เตรียมนะครับ เราก็มาพันเทปพันเกลียวก่อนนะครับ พันเกลียวก่อนนั่นเอง เพราะอันนี้มันจะหมุนเข้าโดยหมุนตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ หมุนเข้านะ เพราะนั้นเราก็พันยังไง เราก็พันสวนทางนะครับ ดูไว้นะครับ การหมุนเทปพันเกลียวเห็นไหมครับ ผมหมุนไปทางนี้เนี่ยผมหมุนไปอย่างเงี้ยครับ เราก็ทำตามอย่างนี้แหละ เพราะเป็นเกลียวขวาเหมือนกันหมดส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้มาทำความสะอาดพื้นผิวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวฉีดน้ำยาใส่ก่อนแล้วก็ขัดสักหน่อย เอามือล้วงเข้าไปข้างในดูว่ามันมีอะไรติดหรือเปล่านะครับ ก็ไม่มีนะ มีแค่เศษเทปพันเกลียวเฉยๆครับ จากนั้นก็เปิดน้ำทำความสะอาดนะครับ ก๊อกเรายังไม่มีเนาะ ก็ต้องเอาน้ำจากตรงนี้แล้วก็เอาลูบๆเฉยๆนะครับ ให้มันสะอาด จากนั้นก็เอาวาล์วที่เราทำมานะครับ มาใส่นะ อย่าลืมใส่ตัวนี้นะ ตัวนี้อย่าลืมใส่นะครับ ใส่อย่างนี้นะ อย่าใส่ผิดทางนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ ประมาณนี้แล้วก็ขันเข้าไปข้างในนะครับ ขันให้มันแน่นนะครับ การจะให้แน่นจริงต้องใช้คีมล็อกเป็นการตัวช่วยขันนะครับ เห็นไหมครับ ใช้คีมล็อกเป็นตัวช่วยขันจนไปอยู่ตำแหน่งที่คุณต้องการนะครับ มันตึงๆมือก็พยายามดันให้มันไปอยู่ตรงตำแหน่งข้อต่อที่คุณต้องการนะ ผมต้องการให้มันอยู่ด้านบนนะครับ ผมก็ขันเข้ามาอยู่ด้านบน จากนั้นลองหมุนเปิดปิดวาล์วดูนะครับว่าโอเคไหมเอาสายที่ผมมีนะครับ สายตัวนี้ผมได้จากคาเฟเล่นะครับ งานของที่เขาจัดลดราคานะ สายก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ใช้นาน ผมจะให้ดูข้อผิดพลาดตอนประกอบสายนี้ใส่นะครับ ผมก็เอามาปุ๊บก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ไว้เลยนะ และย้ำด้วยคีมล็อกนะครับ ว่าเชื่อว่ามันแน่นแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราเปิดดูเห็นไหมครับ มันยังรั่วอยู่ตรงนี้ เฮ้ยผมพลาดอะไรวะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมพลาดอะไร ตัวนี้ครับ ผมลืมใส่ตัวนี้ไม่ได้โทษว่าตัวนี้นะ ผมโทษที่ตัวผมเองครับ ผมลืมใส่เองนะ ลืมใส่ตัวนี้ไปเป็นซีลนะครับ เป็นเหมือนโอลิงยางนะครับ ใส่เข้าไปเป็นซีลชนิดหนึ่ง ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ พอขันแน่นเสร็จเราก็มาลองเปิดปิดเปิดปิดรั่วไหมครับ ตรงนี้ครับ พอมันไม่รั่วแล้วนะครับ โอเคนะ ทีนี้ก็มาใส่ฝักบัวครับ อันดับแรกก็ต้องถอดสายอันเก่าออกนะครับ ใช้คีมล็อกเหมือนเดิมเห็นไหมครับ คีมล็อกมีประโยชน์จริงนะรอบนี้ ผมเลยต้องซื้อมาเลยครับ100 กว่าบาท ทีนี้ก็อย่าลืมดูนะครับ มันมีโอลิงไหมมีครับ มียางในตัวเนี้ย หลังจากใส่ยางรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขันฝักบัวใส่ได้เลย ทีนี้ก็ลองมาเปิดใช้งานดูนะครับ ว่ามันเป็นไงสำคัญคือมาฟังเสียงนะครับว่าเสียงมันหอนเหมือนเดิมไหม ไม่มีเสียงหอนแล้วนะครับ มาดูนะ มาฟังครับฟังครับ เรียบร้อยทางการหอนการรั่วการปิดไม่สนิทนะครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแบ่งปันเพื่อนๆกดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ